ลาวและโย
ไอ้หยุด
จากเมืองโขง
ทักทาย
เมืองเชียงแตง เมืองอัตตปือแสนตาย เมืองบาจีน
เข้ามาลูบช้างหน่อยก็ได้นะครับพ่อเฒ่า
เมืองศรีจำปา จากเมืองต่างของเทือกเขาพนมดองแรก ได้อพยพเข้ามาอาศัยตั้งบ้านเมือง
พ่อเฒ่าเล่นให้ถึงตัวนี้ครับเราเป็นคนกับช้าง
ในพื้นที่มีบุตรหลานเหล่านักรบบนหลังช้างชุมชนในพื้นที่ที่มีคันดิน และคูน้ำ ปราสาทสะสิรีโคกลำดวน
มีไหมถ้าไม่มีก็ไม่เล่น
เอาเอาพวกเรา วันนี้เป็นวัน
แม็กเมื่อคืนซ้อมอยู่ฝั่งไหน เดินมาเลยน้องกิ๊กก็เดินมาเลยแม็ก แสดงว่าไม่เคยฟังเลยนะรู้เลยไม่ฟัง
สบายดีจ้ะพ่อเฒ่า
ต้องทำกันไอ้น้องมิ้วอ่าโอเคมาพี่ใหม่ทีนี้มา เออมันมาแล้วมันมาแล้วเด็กเขาหน่อย ซ้อมไม่เหมือนเมื่อวานแล้วเมื่อวานซ้อมดีกว่านี้
สงสัยจะคล้องช้างมาได้หลายเชือกเลยมากันแล้วเหรอ
ลงพี่ใหม่ลง ระวังด้วยครับดูด้วยชาวบ้านนะครับอะไรยินเสียงเนาะได้ยินเสียง เรียกชาวบ้าน ใช้ใครดีอ่ะพี่วิทย์ลูกเสาสีแดงด้วยแหละจะเอามาตั้งมาลูก ให้พี่ก้าไปนะพี่ก้าไป อาผูกแขนผูกแขนอันนี้คือสู้ หาอะไรเจมตรงนั้นจะเป็นหัวหน้าเขาขยับมาทางพี่วิทย์เห็นไหมผูกแขนไปสู้ขวัญไปผูกแขน พี่ใหม่พี่ใหม่ครับ รถแหวนสามสองแปดหกฮอนด้าสีเทานะครับที่จอดขวางทางช้างกับกอไก่บอใบไม้หนึ่งสองหนึ่งสาม พอพีเตรียมตัวนะ
ราวปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสอง
ชาวบ้านก็ทำไปก็เดินเดินดูชาวบ้านเดินดูอะไรไปปกติก่อนครับ
มีหลักฐานจากพงศาวดาร กล่าวถึงเหตุการณ์สำคัญ
โอ้ย
นามว่า
ผมรู้เลยไม่มีใครฟังเสียงอะไรเลย
ทองม่วง และต่อมา
น้องกิ๊กช่วยหน่อย
ทินยกลำดวน ที่ได้ร่วมกันจับช้างเผือกแตกโกรถวายสมเด็จพระที่นั่งสุริยะอมรินทร์ จนได้รับความดีความชอบ
ข้ามาตามหาพ่อเฒ่าไกร
จริงจริงๆเมื่อกี้ยังไม่ต้องเอาแค่
มีใครรู้จักบ้างเท้าอุ่น นั่นเสียงขันทะ และเสียงสิง
เล่นส่งเสริมช่วย
ส่วนนั่นคือ
นี้มีช้างป่าและกระมาดอาศัยอยู่มากมาย
ลงได้เลยครับ บอลทีลงได้เลยครับตอนนี้ลงได้เลย
ของพระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาที่แตกลงมา
ฉากเมื่อกี้พี่
บัลลังก์แห่งแผ่นดิน ดู
ให้ด้วย
ข้าขอบน้ำใจพวกท่านยิ่งนัก นี่คือ มูลช้าง
มูลถ่ายของท่านจึงมีแต่กลิ่นหอมของไม้มงคลและเกสรดอก
ถ้าอย่างนั้น ข้าต้องทำพิธีช่วยในการประกอบกิจครั้งนี้
ช้างลงบังลงนะครับ เอาสลงสลากไปเลยนะครับ ลงพิดามาเลยนะครับ เอาละครมาเลยนะครับ